Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่นสองนะครับผมก็กลับเข้ามากันแล้วในเช้าวันเสาร์นี้นะครับผมนะวันนี้ผมก็มาเร็วหน่อยนะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ผมก็ได้อ่าต่อสู้ซัดในลีก blue ไปแล้วนะครับผมก็ก็เป็นที่น่าเสียใจที่สุดเลยสำหรับผมนะคือพลาดอีกแล้ววะ <laughs> ทุกคน เออผมลืมกดอัดนะทุกคนโอ้โหตีแบบดูเดือดมากเลยนะอ่าลีกนี้ก็คนก็เข้ามาตีดีเหมือนกันนะ ถ้าพูดกันตรงๆนะก็เป็นอีกตัวหนึ่ง signature นะผมนะของเกมนี้นะอ่ะสรุปผมลีกของผมก่อนดีฝ่านะผมผมก็อยู่ rank Dominator ว้าวอันดับที่ ห้าสิบสี่ นะผม มีแต้มอยู่ หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะ <laughs> อ่าวันนี้ไม่พลาดแน่ เดี๋ยวฉันจะจัดการอ่าเฮ้ยมีหลายแพ็คเลยนะอ่าถ้าพูดถึงวันนี้นะผมก็มีอ่าแพ็คประตูชัยนะผมอ่า Final Showdown นะผม ซึ่งผมจะต้องเข้าไปตีอย่างแน่นอนนะผม แล้วก็ World Event Boss นะผมปรากฏตัวขึ้นมานะ ก็เป็นอ่า T-Rex อีกตัวหนึ่งที่วิวัฒนาการไปแล้วนะผมเป็นอ่า Mother Rex นะผมนะ ก็จะตีแย่งชิงประตูชัยกันนะสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้ ดี เอ็น เอ นะผม นี่ไงเห็นไหม Mother Rex นะผม โอ้ยเรียกว่าสุดจัดเลยทีเดียว แล้ว ดี เอ็น เอ มากมายก็รอคุณอยู่นะผมอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเช้านี้ขอลุ้นการ์ดหน่อยแล้วกัน <laughs> ก็รู้สึกว่าจะเป็น T-Rex นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ การ์ดใบที่ดีที่สุดใช่ไหมแต่ว่าขอรับ ดี เอ็น เอ จุกๆไปก่อน ปัด ทัน ไม่ได้ T-Rex แล้วแน่ๆ <laughs> แต่ไม่เป็นไรได้ห้าสิบแบงค์เขียวแต่เช้าก็ถือว่าดีจัดๆเลยนะผม ชวนสามสิบโอ้โหน้อยไปหน่อยสำหรับ เจ ดับเบิลยู นะผมมาเช้านี้ผมจะยังไม่เล่นแพ็คไหนแพ็คหนึ่งนะผมนอกจากอย่างเดียวเท่านั้นนั่นก็คือบูนั่นเองนะผมมาลุยกันดีฝ่านะ <laughs> มาประกาศความยิ่งใหญ่กันดูซิว่าเราจะสามารถเอาชนะฝั่งตรงข้ามได้หรือไม่นะผมอ่าเอาตัวนี้เป็นตัวหนึ่งเลนชิเนียอย่าพึ่งกันแล้วกันเอาตัวนี้ตัวนี้อ่ะไปลุยกัน ไม่ได้สูตรนี้ยังไม่ได้ยังลุยไม่ได้ <laughs> ยังลุยไม่ได้ไม่เอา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 เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเราต้องมีน้ำนะซื้อมาเลยโถ่เอ้ยเรา แบงค์เขียวเยอะแยะแต่ก็ตะกี้เพิ่งจะได้ไปห้าสิบแบงค์เขียวนะดังนั้นก็เลยแบบว่าเล่นซะก่อนโอ้ย ดูดีเหมือนกัน <laughs> ดูดีเหมือนกันมันจะตามเราตายตั้งแต่ตามแรกแล้วนะ <laughs> เออเมเทียโพดอนนะป้องกันหนึ่งไว้ก่อนนะผมยังไงยังอยู่ได้เชื่อเด็เชื่อเด็อ่าโทดอนนี่ก็น่ากลัวมากเหมือนกัน <laughs> เลเวลสามสิบสามนะผมมาเลยใส่เข้ามาเจ้าเมเทียโพดอน <laughs> ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกดูโลกเกาะฉันซะก่อนนะไม่กล้าเห็นไหมผมบอกแล้วเถอะทำได้แค่นี้เอง <laughs> อ่าเมื่อทำได้แค่นี้นี่ทำอย่างเงี้ยป้องกันหนึ่งนึกแล้วแหละ <laughs> ยังไงแกต้องป้องกันหนึ่งอยู่แล้วเพราะเลือดแกน้อยเหลือเกินมาเราก็จะได้เปรียบตรงที่ว่าเลือดมันน้อยนะผมฝั่งโน้นนะไม่รู้พี่ยบเลือดน้อยหรือเมื่อกี้ไม่ได้ดู <laughs> อันตรายพี่ยบนี่แหละตัวอื่นไม่เท่าไหร่ดูพี่ยบดิ เอ่ออุ้ยพี่ยบ เลือดก็พอสมควรแต่ damage ไม่มีเลยพี่ยบ <laughs> โอเคดังนั้นไม่ต้องไปกลัวแล้วพี่ยบพี่เย็บอะไร สู้ได้แน่นอนเอาแน่มีแค่สามเท่านั้นนะผมถ้าโจมตีสุ่มสี่สุ่มห้านี่แพ้ทันที <laughs> พูดเลยว่าแพ้ทันทีแล้วดันเอาตัวเลือดน้อยมาไว้ข้างหน้าโจมตีสามตายนะผมเออเรียบร้อย แล้วเราเหลือตัวแค่นี้เราจะปรับได้ไหมได้ดิ เชื่อดิ อะไรต้องปรับได้อยู่แล้วว่าแข็งแกร่งขนาดนี้อ่าเปลี่ยนตัวสิครับไม่ทำไมอ่ะ หนึ่งสองนะผมโทดอนมีเก้าร้อยนะผมประกันหนึ่งสองสามนะผมแล้วก็เหลือไว้สองโอเคสวยโลนสวยโลนเพื่อนนี่แน่สวยโลนนะแด้ <laughs> มาเลยไม่เห็นมันนานเลยนะผมสำหรับโทดอน เรียกว่าเป็น raptor ที่แบบว่าโอ้โหน่าเกรงกลัวมาก โจมตีสี่เสร็จเราในเช้าเช้าเออแต้มแรกต้องมาแล้วว่ะ <laughs> เหลือสองร้อยแต่สองร้อยนี่แหละจะขยี้ให้หมดเลยทีเดียวออกมาเล็กเสหนึ่งสองสามโอ้โหต้องโจมตีชั้นสามเลยล่ะว้าแยกอย่างเยอะไป <laughs> เยอะเกินไปหน่อยโอเค แต่เราจะไม่ใช้อ่าป้าเล็กซี่อ่ากำจัดพี่ยบนะผมเออหรือว่าต้องใช้ดีวะ <laughs> โอ้ใช้ไม่ได้แล้วแหละไม่ได้ป้องกันเลยนะผมมาเลยเดี๋ยวพอได้อยู่ผมว่าพอได้พอได้เชื่อเด็กชนะอยู่แล้วล่ะ เอ้ยอย่างนี้ก็เอาอ่ะ <laughs> อย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอป้องกันสองไว้นะผมป้องกันสามอ่าทีนี้มีห้าแล้วสินะแทนที่ป้าเล็กสี่จะตายป้าเล็กสี่เลยไม่ตายแล้วนะผม <laughs> เรียกว่าไม่ตายแล้วอมตะเลยทีเดียวโจมตีสี่อยู่สบายโอ้โห เหมือนนอนอยู่คอนโด <laughs> ตายซะเถอะอย่าอยู่เลย เดี๋ยวฉันจะกลับไปนอนคอนโดแล้วงาม งาบสักทีนึงเถอะโอ้โหหมั่นไส้พี่ยบจัดจัด เอื้อกระเด็นเลยนะผมหกพันสามชนะไปแล้วนะผมยกแรกโอ้โหสวยโลนจัดจัด คือโอ้โหได้สามสิบสี่เลยว้าเยอะมาก โอ้โหขยับไปนิดนึง <laughs> อ่าก็ลีกนี้ที่ผมต้องเร่งมาอยู่แรงเพชรก็เพราะว่าอ่าผมไม่ค่อยมีเวลาว่างนะผมนั่นคือข้อที่หนึ่งนะข้อที่สองบูจะต้องเป็นของผม <laughs> ใน level max จะต้องเป็นของผมเท่านั้นเออเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ไปลุยกันดีฝ่าเออไม่ได้ผิดสูตรผิดสูตรต้องอันนี้อันนี้อันนี้โอเคเลยก็กลับเข้ามากันแล้วนะครับผมขอผมดูโฆษณาหน่อยไงไม่ได้วะ <laughs> ทุกคนโฆษณาต้องมาโอ้ย เดือดจัดเลยอ่ะ <laughs> ไม่ใช่เดือดธรรมดาเดือดปะทุเลยทีเดียวอ่าต้องภาวนาไม่ให้มันเปลี่ยนตัวนะผม จริงๆเปลี่ยนตัวมาผมไม่กลัวแต่ว่าอาการจะไป ไล่ฆ่าเจ้าตัวพืชที่มันไปอยู่ข้างล่างแล้วมันคงยากนะผม <laughs> พูดเลยมันคงยากมากๆแต่ก็จะพยายามนะยังไงต้องเก็บ stack ให้ได้เฮ้ยมันคิดว่ามันเหนือฟ้าไปยังไงมันก็ไม่ไปจากตรงนี้ <laughs> มันป้องกันหนึ่งว่ะชิบหายแล้วมันไม่ปรึกษาเราด้วย ชื่ออะไรอ่ะอ่ากีก้าอ่าอ่าแองกิโลเซพรัส <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะ จีแกนแองกิโลเซพรัสอ่าแล้วแต่คนจะอ่านนะผมอ่าจีแกนกิโลป่ะเออจีแกนกิโลเซพรัส มา โจมตีหกโอ้ยนั่นแหละผมถึงเงียบไปลุ้นอยู่ <laughs> ตามตายไปนะครับผม ให้มันได้อย่างนี้ดิทำได้ดีแล้วสำหรับอ่า เอ่อสเตโกจิ๋วโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามอ่าถ้าพูดติดติดขัดๆไงก็ขออภัยด้วยละกันเช้าเช้าผมเป็นเงี้ยแหละ <laughs> ทุกคนเช้าเช้าผมเป็นเงี้ยแหละมา ตายซะ ง่ำกระโดดตบแบบเต็มไม้เต็มมือสองไม้สองมือประสานใจเป็นหนึ่งเดียว <laughs> นี่กูโตมาเจอโตโล่เลเวลสามสิบแปดเลยเหรอเลือดมันไม่เท่าไหร่หรอกดู damage มันซะก่อนดิ <laughs> นี่มัน damage รอบสังหารชัดๆเลยทีเดียวมันก็บอกมึงก็พอกันอ่ะโจมตีสามเอ้ยเหลือหนึ่งไว้ด้วยอ่ะเหลือไว้ทำไมอ่ะหนึ่งหนังไม่จำเป็นก็ได้มัน <laughs> เออเราต้องโจมตีทั้งสามเลยนะหนึ่งสองแสนนะผมแล้วก็อุ้ยพันสอง เรารับ damage ได้ทีนึงเนี่ยหนึ่งสองแสนนะผมแล้วก็เหลือสองอ่ะ นั่นแน่ <laughs> เสร็จโกสิครับนี่นะเอาเด้อมาโอ้โหนี่ ตัวท้ายๆนี่มันบวกกันด้วย damage ชัดๆเลย <laughs> นี่มันศึก damage ของพิภพเลยนะถ้าเอาจริงๆนะผมมาเลย <laughs> เจ้าทาโบซอรัส แสดงว่าคนนี้เป็น วี ไอ พี ดังนั้นเราจะปล่อย วี ไอ พี ให้มีชีวิตรอดไม่ได้เรียกว่าอิจฉาจะจัดมึงมีทาโบได้ไงวะตายซะเถอะอย่าอยู่เลย <laughs> ไอ้พวก วี ไอ พี งับนี่เล่นไม่เกรงใจใส่ฟรีใช่ไหมตายซะอย่าอยู่เลย <laughs> ไอ้มันรู้ถึงอานุภาพใส่ฟรีซะมั่งโอเค โอ้โหได้สามสามตะกี้ได้สามสี่ อะซัมนะต้องมีอันดับว่ะวันนี้ต้องรักษาให้ได้อันดับ <laughs> เออป๊อปมึงก็พูดไปงั้นแหละเดี๋ยวมึงก็ล่วงไปข้างล่าง <laughs> แต่ไม่เป็นไรถึงฉันจะล่วงลงไปเดี๋ยวฉันก็ตามไล่ขึ้นมาอยู่ดีอ่ะอย่าลืมนะผมสำหรับ season pass นะก็เป็นเอ็กโคอย่างที่อ่าเราตั้งหน้าตั้งตารอกันจริงๆด้วยนะผม <laughs> โอเคก็เป็นอ่า raptor พี่น้องกับ blue นะผมนะ ตัวมันก็จะออกสีประมาณนี้แหละ อ่าก็จะออกแบบว่าอ่าเหลืองๆมานะ <laughs> เขียวๆเหลืองๆมาอ่าโอเคไปลุยต่อดีกว่า อ่าผมก็ได้ทำแต้มไปพอสมควรแล้วนะ ก็ได้การ์ดใบแรกคือ ห้าพัน นะผม ส่วนใบที่สองนี่ หมื่นห้าพัน เลยทีเดียว กว่าจะได้ใบที่สองนี่มันคงไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะผม เอาละครับก็กลับเข้ามากันแล้วนะครับผม มาดูคู่ต่อสู้เลยโอ้โห โคตรตึงอ่ะ โคตรตึงนึงนังเลยทีเดียว <laughs> โอ้ย เจอนิกโตซอแลนด์นะผม เอ่อพ่อนิกโตเราทำไงเดี๋ยวแกล้งมันเนี่ยแกล้งมัน <laughs> ไม่อ่ะแกล้งเก็บ stack นี่ก็ถือว่าแกล้งแล้ว มาเลยเอ่อกินพืชก็โหดเหมือนกันนะฝั่งนู้นโหดมากเลยทีเดียว ดังนั้น เนื้อเราห้ามตายนะ อะไรก็ตายได้นะผมเปลี่ยนทำไม เปลี่ยนไปเพื่ออะไร เปลี่ยนเดี๋ยวฉันก็ล้มแกอยู่เดเออมามามา <laughs> เลือดแค่นี้ฉันไม่กลัวอยู่แล้วสไตลาโคเซราท็อปรัก edition โอ้ยเรียกสเต็มยศเลยทีเดียวเลเวลสี่สิบเลยนะ ไม่โจมตีเลยนะผม ไม่คิดชีวิตคือไม่คิดจะทำอะไรแล้วทั้งนั้น <laughs> พูดเลยว่าชีวิตมันไม่คิดจะทำอะไรแล้วทั้งนั้น ดังนั้นผมมีสูตรอยู่ผมมีแผนที่จะเอาชนะง่ายๆอยู่โอเค ไม่ต้องไปนั่งแบบว่าเล็งๆมาแล้ว มันจะโจมตีไม่โจมตีช่างมัน <laughs> ไม่ต้องไปนั่งเล็งมันแล้ว เพราะมันเปลี่ยนตัวนี่แหละแล้วเกิดแผนการนี้ขึ้นแน่นะผมมา โจมตีไม่ได้แล้ว Luck Edition โจมตีห้าเลยทีเดียว ใส่สุดเอออาพาโตไปแล้วนะผมแสดงว่ามันกลัวตัว สามพัน แล้วเนี่ยแหละ <laughs> เรียกว่าอ่าเทอร์โบแปรผัน สามพัน เลยทีเดียวเปลี่ยนตัว อืมยังไงเนื้อตายไม่ได้นะผมโจมตีหนึ่งโจมตีสองวิสบายเลยอะโจมตีแค่สองเท่านั้นป้องกันหนึ่งนะผมแล้วก็มันเหลือ stack ไหมไม่เหลือนะผมโอเคง่ายเลยอะเป็นอะไรที่ง่ายมากประตูแคทที่เก่าไว้เจอชิบหายแล้วทีนี้แหละโดนหงายท้องอย่างแน่นอน <laughs> นิกโตเอ้ยมีแค่สี่เองจะกล้าโจมตีสี่เปล่าอ่ะได้อ่ะได้มาเลยห่วงงั้นนะเต็ก เรียกว่าอ่ายังไงอะต้องแบบท้าทายเขาไว้ <laughs> ท้าทายอำนาจมืดเออไปเลย เออไปท้าทายใส่เขาได้ไงเราเขายิ่งแบบว่าเออพลาดชนะเราอยู่ด้วยนะโจมตีหนึ่งโจมตีสองอุ้ยเกือบพออ่ะคิดดูโจมตีสามนะผมแล้วก็หกร้อยโอ้โหทำไม่เหลือ damage เลยเดียวอ่ะมานี้อ่ะใช้ไม้ตายสูงสุดเลย <laughs> ใช้ไม้ตายสูงสุดซะหน่อยอืมเดี๋ยวมันไม่เท่ นะ นานๆจะได้เอารากัสออกมาเล่นนะผมมาผมมีเลเวลยี่สิบเองแย่สุดๆเลย <laughs> เออมันเป็นตัวที่แข็งแกร่งตัวหนึ่งเลยนะสำหรับ legend ระดับสามนะผมดูดิขนาดชิงเต่าเลือดยังเยอะกว่าให้มันได้อย่างเงี้ยนะตายซะอย่าอยู่เลยไอ้ชิงเต่าสลัด <laughs> ว้า ยังดีกว่าตัวนั้นหน่อยนะตัวนั้นมันร้องแย่ๆนะผม <laughs> ไอตัวนี้มันยังร้องดีหน่อยแง่แง่ใช่ไหมแง่แง่แย่แย่โอเคตามสไตล์ raptor นะผมชนะไปแล้วนะผม มันเป็น raptor ป่าวะถึงจะเป็น raptor ไม่ใช่ raptor เราก็ชนะไปแล้วนะผมอือหืออันดับต้องมีโอเค สวยโลนจะจัดมาขออีกสักทีหนึ่งก็แล้วกันเปิดได้ blue ไปเลยไหนๆก็ไหนๆโอ้ย เกือบแล้วเห็นไหมทุกคน เออมันได้อย่างงี้ดิอ่ะมาอีกสักยกหนึ่งเนื้อผมเรียกว่าจัดตึงสุดๆอะวันนี้อ่าเรานกตัวนี้ไปตัวหนึ่งอยากแพ้ไงเรื่องมันมีเท่านี้นะความอยากแพ้ของเรามันต้องมีว่ะทุกคน <laughs> กูว่าเดี๋ยวได้แพ้สมใจแต่เนี้ยไม่น่ารอดแล้วแหละมา กูต่อสู้อันดูเด็ดเผ็ดมันซะหน่อยเฮ้ยมันไม่ให้ผมดูโฆษณาแล้ววะเออเว้ยนะแย่เลยทีเดียว <laughs> ตายแล้วเจอโคม่าสไปดัสเลยทีเดียวตัวแรก เออ แย่จัดๆเลยทีเดียวเอ่อป้องกันหนึ่งไว้ก่อนเนี่ยไม่ป้องกันหนึ่งนี่ก็ไปแน่ๆ <laughs> แล้วมีโคเรียด้วยอ่ะโอ้โหดูเด็กคนนี้ครบครันครบครันไม่ธรรมดา เอออีเลสทาเตอร์ gen สองด้วยมาเลยตาแดงกำเลยโจมตีโอ้โหนี่แหละรอมานานแล้วรอให้มึงโจมตีมานานแล้วเอ่อป้องกันนี่นี่นี่เอาแด้จะสวนกลับให้หน้าไงเลยทีเดียว <laughs> ให้หน้าไงเงบเลยทีเดียวมา มาเลยฉันพร้อมมานานแล้ว โอมาสไปนัทมามันไม่โจมตีแล้วโจมตีเหรอโอ้โหจิตใจมัน จิตใจทำด้วยอะไร สุดติ่งจริงๆไอ้คนนี้เอ่อถ้าเราโจมตีสี่เราก็ล้มมันได้นะ เอ่อป้องกันหนึ่งสองสามนี่ฝ่าแล้วก็เหลือไว้หนึ่ง <laughs> เรียกว่าเล่นอ่อยเหยื่อสุดๆเอาแด้กล้าโจมตีไหมล่ะเอาได้เอาได้ <laughs> โคม่าสไปนัทมาเลย ว่ามันลังเลว่ะลังเลจิตใจว่ะ <laughs> มันคงคิดว่าทำอะไรวะ โจมตีสามนึกแล้วแหละว่ามึงต้องทำอย่างงี้เอ้ย เรียกว่าสบายอารมณ์นะเสร็จแล้วสิอย่างเงี้ยโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่โอ้โหผมคิดว่า โจมตีสามพอเนี่ยไม่พอนะผมเอ้ยไปเลยเจ้าโคม่าสไปนัท <laughs> เป็นยังไงล่ะอู้มีพันห้าเลยเหรอโจมตีเราแค่สองแล้วก็ไปแล้ว <laughs> เออเรียกว่าโหดมากดูดิดูดิมันจะทำไง โจมตีสองเหลือสองเอกโอ้โหไม่ธรรมดาเอื้อไปเลยนะผม เลือดเราเหลือน้อยเกินไปไหมเรื่องมันมีแค่นี้แหละ <laughs> ปัญหาชีวิตมันมีแค่นี้เลือดเลือดเราน้อยเกินไปว่ะเรามีห้า แต่เราต้องโจมตีมันถึงสี่ มันมีเจ็ดร้อยถ้ามันเก็บไว้ตัวหลังเราเน่าแน่ดังนั้นเปลี่ยนตัวนะผมโอเค แล้วก็พอเปลี่ยนตัวมาแล้วไม่โจมตี <laughs> มันป้องกันสองแน่ๆแล้วโจมตีทำไมอ่ะไม่โจมนะผมโอเคมาเลย <laughs> ไอ้มันโลถึงฟาร์มตุ๊กติกของเราเทคนิคเทคนิคไม่ใช่ตุ๊กติกไหม <laughs> มาเลยโคเรียจังเจ้ากระทะหม้อโจมตีสิโอ้โหโดนหลอกซะงั้นนะ <laughs> เรียกว่าหลอกกันแบบง่ายๆซะงั้นน่ะโอเค ทีนี้ก็สบายโลนแล้วโถ่เอ้ย <laughs> พระเอกนั้นตกเป็นของคอนคาเวนาเตอร์ เอ่อเจ็ดร้อยหนึ่งสองสามแล้วได้ใช้ไม่ตายด้วยนะผมเห็นไหมบอกแล้ว <laughs> เสร็จโกเรียกว่าติดหลุมพรางอย่างง่ายดาย คนนี้นี่ เรียกว่าใช้เหยื่อล่อที่แบบว่าไม่ต้องใหญ่โตมากก็ได้ก็ติดแล้ว <laughs> โอเคมาเลย นี่มันสวยเหมือนกันนะอ่าอิลิทาเตอร์ gen สองนะผมอ่าอาร์เดนเกเตอร์ก็ได้แล้วแต่คนจะเรียก เอ้ยโดนเข้าไปหนึ่งไม่เจ็บปวดเท่าไหร่เพราะว่าการโจมตีที่แท้จริงมันจะเริ่มจากนี้ต่างหากล่ะดูไว้เป็นขวัญตา เจ้าเด็กใหม่ตายซะนี่นะให้มันรู้กันไป เรานี่เรื่องความเก่าไม่ต้องพูดถึง <laughs> เสร็จเรียบร้อย แล้วแล้วอีลิทาเตอร์ก็ได้รับการสั่งสอนจากคอนคาเวนาเตอร์ไปแล้วนะผมแม่ว่ากินเนื้อเนี่ยจะต้องต่อสู้อย่างดุดันแบบนี้ <laughs> โอเคตืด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  ได้ร้อยหนึ่งว่ะทุกคน <laughs> อ่ะก็พอดีฝ่ายนะสำหรับเช้านี้นะผมเพราะว่าอันดับผมก็พุ่งทะยานสู่ดวงดาวเรียบร้อยแล้วนะผมถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างดีกว่านะฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งให้พี่ป๊อปด้วยส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> มาแล้วไฟ